ปะทะดาวร้ายตอนที่สอง เสือดำบุกป่าฝ่าดงต่อไปในชั่วโมงนั้นเองเสือดำก็ข้ามภูเขาลูกหนึ่งบังคับม้าวิ่งลงมาที่เชิงเขาความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอ่อนเพลียบังเกิดขึ้นแก่เขาอย่างที่สุดเพราะเขาต้องเสียโลหิตมากเกินไปแล้วใบหน้าขุนโจรซีดเซียวริมฝีปากแห้งเขานำม้าคู่ยากเขาบุกเข้าป่าลัดตรงไปยังเมืองสุพรรณบุรีบ้านเกิดเมืองนอนของเขาในเวลาเดียวกันนั้นเองรพินก็ได้ยินเสียงฝีเท้าม้าหลายตัวดังขึ้นเบื้องหลังขุนโจรหันควับไปดูเขาแลเห็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ประมาณสิบคนกำลังควบม้าลงมาจากเนินเขาทุกคนแต่งเครื่องแบบครบครันเป็นกองตำรวจม้าที่เพิ่งส่งมาจากกรุงเทพเพื่อร่วมมือกับตำรวจภูธรทำการปราบปรามโจรผู้ร้ายในจังหวัดสุพรรณบุรี เสียงปืนกลมือดังระรัวขึ้นชุดหนึ่งมันเป็นการยิงขู่เพื่อให้เสือดำหยุดม้าแต่รพินกลับกระตุ้นเตือนม้าเขาให้วิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่มั่นใจแล้วว่าเขาต้องเป็นคนร้ายชั้นไอ้เสือคนหนึ่งดังนั้นหน่วยตำรวจม้าในบังคับบัญชาของร้อยตำรวจโทคนหนึ่งก็ไล่ติดตามไปทันทีขุนโจรอ่อนเพลียจนไม่มีแรงจะบังคับม้าคู่ยากเขานั่งโงนเงนอยู่บนหลังม้าแล้วเขาก็ร่วงลงจากหลังของมันร่างของขุนโจรนอนเหยียดยาวอยู่กับพื้นสติสัมปชัญญะเขายังดีอยู่แต่เรี่ยวแรงเขาแทบไม่มีแล้วเสือดำพยายามรวบรวมกำลังลุกขึ้นนั่งม้าคู่ยากของเขาหยุดยืนอยู่ข้างหน้าห่างจากเขาประมาณยี่สิบเมตรและบัดนี้เสียงฝีเท้าม้าของพวกตำรวจม้ากำลังควบขับใกล้เข้ามาทุกที เขารู้ดีว่าตำรวจม้าเป็นตำรวจที่มีสมรรถภาพเข้มแข็งที่สุดได้รับการฝึกอบรมอย่างดีมาจากโรงเรียนพลในกรุงเทพถูกส่งมาประจำจังหวัดต่างๆที่มีโจรผู้ร้ายชุกชุมมีอาวุธทันสมัยและตำรวจม้าทุกคนผ่านการศึกษาชั้นสูงมีไหวพริบปฏิภาณเหนือกว่าตำรวจทั่วไป รพินค่อยๆลุกขึ้นยืนพอร่างเขาโผล่ขึ้นพ้นพุ่มไม้ก็ได้ยินเสียงปืนพกดังกังวานขึ้นสองสามนัดตำรวจต้องการยิงขู่ไม่ให้หลบหนีมากกว่ารพินมองซ้ายมองขวาแล้ววิ่งสมสารพาตัวหลบหนีไปตามสุมทุมพุ่มไม้ในเวลาใกล้ๆกันนั้นหน่วยตำรวจม้าในบังคับบัญชาของนายตำรวจหนุ่มก็ควบขับมาถึงนายตำรวจสั่งให้ตำรวจเขาลงจากหลังม้าแยกย้ายกันค้นหาตัวเสือดำทันทีมั่นใจว่าอย่างไรเสียเสือดำคงเป็นนายโจรคนใดคนหนึ่ง การหลบหนีและการติดตามเป็นไปอย่างกระชั้นชิดความเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียความเจ็บปวดรวดร้าวจากพิษกระสุนปืนทำให้รพินไม่สามารถวิ่งได้เร็วดั่งใจเขาล้มลุกคลุกคลานมาตลอดทางมือทั้งสองถือรีวอลเวอร์คู่มือเตรียมพร้อมจะสู้ตายหากเขาจนมุมหรือหมดแรงวิ่งหนีต่อไปไม่ได้ เสียงกู่ตะโกนของตำรวจม้าที่เรียกหากันเสียงนายตำรวจออกคำสั่งทำให้เสือดำมานะกัดฟันหนีเอาตัวรอดแต่แล้วเขาก็ต้องสะดุดเถาวัลย์เส้นหนึ่งล้มลงขุนโจรรีบคลานเข้าไปซ่อนตัวในพุ่มไม้พลตำรวจคนหนึ่งแลเห็นหลังเขาไวๆก็ถือสเตนวิ่งตรงมา อย่าหนีอย่าหนีนะ รพินตอบด้วยรีวอลเวอร์ทันที หนึ่ง สอง และสามนัดแต่ยังอยู่ในระยะเกินความแม่นยำของปืนพกกระสุนปืนพกเขาจึงพลาดที่หมายพลตำรวจผู้นั้นหมอบราบกับพื้นดินอย่างรวดเร็วฉับพลันยกสเตนขึ้นประทับยิงกราดมาทางขุนโจรหนึ่งชุดเสือดำคลานเข้าหาจอมปลวกเพื่ออาศัยเป็นที่กำบังตัวยกปืนทั้งสองกระบอกยิงต่อสู้ตำรวจอีกสองคนวิ่งเข้ามารวมกำลังกันระดมยิงเสือดำด้วยปืนกลมือพลตำรวจร่างใหญ่คนหนึ่งยอมเสี่ยงภัยลุกขึ้นวิ่งตรงมาที่รพินทร์ซุ่มซ่อนตัวอยู่ขุนโจรปล่อยกระสุนเก้ามมออกไปอีกสองนัดนัดหนึ่งทะลุอกผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ล้มลงสิ้นใจตายนายร้อยตำรวจโทตะโกนสั่งให้ตำรวจม้าในบังคับบัญชาตนกระจายกำลังเข้าห้อมล้อมเสือดำถอดหมวกสักหลาดออกจากศีรษะวางหมวกลงบนยอดจอมปลวกแล้วลุกขึ้นวิ่งก้มตัวหลบหนีไปเจ้าหน้าที่แลเห็นแต่หมวกก็เข้าใจว่าเสือดำยังคงหลบซ่อนตัวอยู่หลังจอมปลวกนั้น ร้อยตำรวจโทผู้บังคับหมวดกระหน่ำมาที่จุดที่เสือดำอยู่ด้วยทอมสันหนึ่งชุดจนหมวกสักหลาดดำกระเด็นออกจากจอมปลวกทะลุพรุนด้วยกระสุนปืนหน่วยตำรวจม้ารีบลุกขึ้นวิ่งกรูเข้ามาที่จอมปลวกนี้แล้วนายตำรวจก็นำตำรวจเขาค้นหาเสือดำต่อ จอมโจรนอนหมอบอยู่ในพุ่มไม้แห่งหนึ่งเนื้อตัวถูกหนามเกี่ยวเป็นริ้วรอยเลือดที่หน้าท้องยังไหลรินตลอดเวลาบาดแผลที่เกิดจากกระสุนปืนทำให้เขาอ่อนลงตามลำดับแต่อย่างไรก็ตามจิตใจเขายังแข็งแกร่งสมกับที่เขาเป็นชายชาติเสือคนหนึ่ง เสียงฝีเท้าของตำรวจคนหนึ่งหรือสองคนบุกป่าใกล้เข้ามาทางเขา เฮ้ยอยู่นั่นยิงตำรวจคนหนึ่งร้องขึ้นดังๆขุนโจรเป็นฝ่ายยิงก่อนกระสุนเก้ามมของรีวอลเวอร์ทั้งสองกระบอกดังกังวานขึ้นติดๆกันตำรวจหมอบเข้าที่กำบังตอบเสือดำด้วยปืนกลมือจอมโจรรีบบรรจุกระสุนปืนใหม่ทั้งสองกระบอกแล้วคืบคลานไปตามพื้นดินก่อนลุกขึ้นวิ่งหนีผ่านหมู่กอไผ่อันหนาทึบเจ้าหน้าที่ติดตามมาอย่างไม่ลดละปืนกลมืออีกชุดหนึ่งดังขึ้นระดมยิงไล่หลังเขามาแล้วหวุดหวิดเกือบจบชีวิตเสือดำ รพินทร์ลืมความเหน็ดเหนื่อยไปชั่วขณะแล้วเขาต่อสู้ด้วยปืนพกแต่ไม่เกิดผลอะไรอีกมันเป็นการยิงขู่ขวัญเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้ลุกประชิดตัวเขาเท่านั้นเองเขายิงจนหมดกระสุนเขาวิ่งหนีจนรู้สึกหน้ามืดตาลายเพราะความเหน็ดเหนื่อยแต่ความชำนาญภูมิประเทศความจัดเจนป่าและสุมทุมพุ่มไม้อันหนาทึบช่วยให้จอมโจรรอดพ้นเงื้อมมือเจ้าหน้าที่ไปได้ เสือดำเข้าเขตป่าทึบแล้วบริเวณป่ามืดครึ้มเพราะแสงแดดส่องลงมาไม่ถึงเถาวัลย์ดงหนามปรากฏไปทั่วเสื้อผ้าของรพินทร์ถูกหนามเกี่ยวขาดวิ่นหน้าตาเป็นริ้วรอยกำลังใจเท่านั้นที่ช่วยให้เขาสามารถวิ่งหลบหนีเจ้าหน้าที่ได้เสียงปืนสงบลงแล้วหน่วยตำรวจม้าคงค้นหาเขาอยู่อีกทางหนึ่งในครึ่งชั่วโมงนั้นเองคุณโจรก็ปลอดภัยเขาเดินโซซัสโซเซไปตามทางใบหน้าเขาซูบซีดผมยุ่งท่าทางบอกให้รู้ถึงความอ่อนเพลียรพินทร์หมดเขี้ยวเล็บแล้วปืนพกคู่มือไม่มีกระสุนเขาถือมีดพกสปริงขนาดใหญ่กำด้ามของมันไว้มั่นมันเป็นอาวุธชิ้นสุดท้ายที่เขามีอยู่ จอมโจรหยุดยืนยกมือซ้ายยันต้นไม้ต้นหนึ่งไว้แล้วร่างเขาก็อ่อนเปียกทรุดตัวลงนั่งนอนเหยียดยาวหายใจถี่เร็วคิ้วทั้งสองขมวดย่นเขานอนนึกถึงตัวเขาชะตากรรมบังเกิดขึ้นแล้วรพินต้องสูญสิ้นทุกอย่างเพราะความเป็นโจรของเขาน่าจะปิดฉากลงในไม่ช้านี้บาดแผลจากกระสุนปืนที่หน้าท้องทำให้เขาเจ็บปวดมากถึงกับบางขณะต้องขบกรามแน่นเสือดำวิ่งมาเป็นระยะทางร่วมหนึ่งกิโลเมตรความลำบากยากแค้นความเจ็บปวดความว้าเหว่ใจบังเกิดขึ้นแก่เขาและในเวลาเดียวกันนั้นเองเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าในโลกนี้มีแต่ตัวเขาอยู่เพียงคนเดียว รพินม้อยหลับไปเพราะความอ่อนระโหยและเมื่อเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมันก็เป็นเวลาเย็นมากแล้วขุนโจรค่อยๆลุกขึ้นนั่งโลหิตที่ท้องเขาแห้งกรังเขาไม่มีโอกาสได้ชำระล้างบาดแผลและใส่ยาความอ่อนเพลียความหิวโหยบังเกิดขึ้นแก่เขาเป็นล้นพ้นขณะนี้เขาต้องการน้ำดื่ม ขุนโจรผุดลุกขึ้นยืนรู้สึกสงสารตัวเองอย่างยิ่งเขาเดินจากที่นั่นเพื่อค้นหาเถาวัลย์ชนิดหนึ่งที่มีน้ำบรรจุอยู่ในเถาของมันเสียงคำรามของพยัคฆ์ร้ายตัวหนึ่งดังกังวานขึ้นข้างหน้าเขามันไม่ผิดอะไรกับเสียงฟ้าคำรามเสือลายพาดกรขนาดหกศอกตัวหนึ่งเพ่นแผ่วออกมาจากพุ่มไม้มันถูกยิงบาดเจ็บสาหัสมาจากที่ใดที่หนึ่งเลือดที่คอไหลอาบขุนโจรหยุดชะงักสะดุ้งเฮือกกระชากมีดพกสปริงที่เหน็บเอวไว้ออกมาเตรียมพร้อมเขายอมสารภาพว่าขวัญและกำลังใจเขาเสียไปแล้วเพราะรู้ดีว่าเขาต้องตกเป็นเหยื่อเจ้าลายพาดกรตัวนี้อย่างไม่ต้องสงสัยแต่เขาก็พร้อมจะสู้ตาย เจ้าลายพาดกรคำรามขึ้นอีกครั้งหนึ่งวิ่งตรงเข้ามาหาขุนโจรทันทีแล้วมันก็กระโจนเข้าหาเขารพินยกแขนซ้ายกันตัวเขาไว้แล้วจ้วงแทงด้วยมีดพกเต็มแรงเกิดคมมีดปักลงกลางหลังเจ้าป่าแล้วมันก็ถูกกระชากออกคราวนี้พยัคฆ์ร้ายยิ่งเพิ่มความดุดันอีกมันหมุนตัวกลับร้องคำรามลั่นกระโจนเข้าปะทะเสือดำน้ำหนักตัวเจ้าลายพาดกรทำให้รพินทานไม่ได้เสียหลักล้มลงการต่อสู้ระหว่างคนกับเสือเป็นไปอย่างดุเดือดฝ่ายหนึ่งต่อสู้ป้องกันอีกฝ่ายหนึ่งต้องการคาบเอาไปเป็นอาหารเจ้าลายพาดกรขย้ำเขี้ยวมันลงบนบ่าซ้ายเสือดำแต่แล้วขุนโจรก็จ้วงแทงได้อย่างถนัดปักปลายมีดลงใต้ตาขวาพยัคฆ์ร้ายแล้วกระชากมีดออกเจ้าลายพาดกรร้องเสียงลั่นป่าผ่าจากเหยื่อของมันทันที รพินรีบลุกขึ้นถือมีดพกกระชับมั่นไว้ในมือและเมื่อเจ้าลายพาดกรกระโจนเข้าหาเขาอีกขุนโจรก็ยกแขนซ้ายกันอีกพร้อมเงื้อมือขวาแทงกระหน่ำลงไปเขาถูกเสือตบล้มขมำเขี้ยวและเล็บเสือทำให้รพินได้รับความเจ็บปวดอย่างที่สุดก่อนที่เขาจะลุกขึ้นเจ้าลายพาดกรก็ปราดเข้ามาขย้ำเขาอีกรพินมานะกัดฟันต่อสู้อย่างทรหด ในเวลาเดียวกันนี้เองร่างของนายพรานป่าสูงอายุคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นข้างพุ่มไม้ แกชื่อสิงโตมีอาชีพเป็นพรานป่ามากว่าสามสิบปีแล้วพวกชาวบ้านป่าเรียกเขาว่าพรานสิงห์หรือลุงสิงห์เจ้าลายพาดกรตัวนี้ถูกพรานสิงห์ยิงด้วยปืนแบบโบราณของแกที่ข้างหนองน้ำแห่งหนึ่งขณะที่นายพรานซุ่มดักยิงอีเก้ง พรานสิงห์ติดตามเสือลายพาดกรตัวนี้มาเกือบชั่วโมงแล้วแกต้องการหนังและหัวกะโหลกของมันซึ่งขณะนี้มีราคาแพงนายพรานตกใจเมื่อแลเห็นเหตุการณ์อันน่าตื่นเต้นหวาดเสียวเกิดขึ้นต่อหน้าสายตาแกแกเข้าใจว่าเสือดำคงเป็นพวกเจ้าพนักงานป่าไม้เดินหลงป่ามาพบเจ้าลายพาดกรตัวนี้เข้าและโดยไม่ยอมให้เวลาผ่านพ้นไปแม้แต่นาทีเดียวชายชรายกปืนขึ้นประทับบ่าเล็งศูนย์ปืนหมายไปยังศีรษะของเจ้าลายพาดกรขณะที่มันกำลังตบและกัดละพินที่ตกเป็นเบี้ยล่างและกำลังจ้วงแทงมันตามบุญตามกรรม พรานเฒ่าปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องทันที เสียงปืนดังลั่นป่าพยัคฆ์ร้ายผ่าจากเหยื่อมันร้องสุดเสียงกระโดดตัวลอยมีอากัปกิริยาเหมือนม้าพยศแต่แล้วมันก็หมดแรงล้มลงสิ้นใจตายห่างจากละพินเพียงเล็กน้อยลุงสิงห์พาร่างอันแข็งแกร่งของแกวิ่งตรงเข้าหาเสือดำที่นอนนิ่งเฉยเกือบไม่มีความเคลื่อนไหวเสื้อเชิ้ตเขาขาดหลายแห่งเลือดไหลโซมไปทั้งตัวมันเป็นความบอบช้ำที่ได้รับมากมายที่สุดในชีวิตเขาแล้ว ลุงสิงห์ทรุดตัวลงนั่งวางปืนลงข้างๆประคองระพินขึ้นให้เขานอนหนุนตักแกมองดูระพินด้วยความวิตกรอยกระสุนปืนที่หน้าท้องบอกให้พรานเฒ่ารู้ดีว่าเขาคงเกิดปะทะกับใครขึ้นแล้วถูกยิงมาจากที่อื่น ถึงแม้ลุงสิงห์เป็นพรานป่าที่มีอาชีพทางฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่มันก็เป็นอาชีพที่สืบเนื่องมาจากบรรพบุรุษ ลุงสิงห์พรานเฒ่าไม่ได้มีจิตใจโหดเหี้ยมเลยแกมีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์และตั้งมั่นในสุจริตธรรมพรานเฒ่าได้ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเขาเป็นอย่างดีในสักครู่ใหญ่ๆขุนโจรก็มีกำลังวังชาขึ้นบ้าง ลุง ระพินร้องเรียกลุงสิงห์ด้วยเสียงแผ่วเบาเป็นยังไงบ้างหลานชายเคราะห์ดีเหลือเกินลุงมาเห็นเข้าไม่งั้นไอ้ลายพาดก่อนคงคาบเอาไปแดกแล้ว พูดจบแกก็ประคองขุนโจรให้ลุกขึ้นนั่งระพินยกมือไหว้ชายชราด้วยความสำนึกในบุญคุณของแก ฉันขอบใจลุงมากเท่าที่ลุงได้กรุณาช่วยชีวิตฉันไว้ ลุงฉันเหนื่อยฉันอ่อนเพลียเหลือเกิน ลุงสิงห์ยิ้มเล็กน้อยพ่อหลานชายเจ้าเป็นใครมาจากไหนบอกลุงสิ ฉันเป็นนักเผชิญโชคจ้ะลุงฉันท่องเที่ยวอยู่ในป่ากับเพื่อนสองสามคนถูกปล้นกลางทางเพื่อนฉันถูกฆ่าตายหมดดูเหมือนฉันคนเดียวเท่านั้นที่หนีเล็ดลอดมาได้ ชายชราเชื่อว่าความจริง ไอ้ดำถ้าไม่ใช่ไอ้ดำปล้นเจ้าคงเป็นไอ้เสือหนอมเพราะป่านี้เป็นถิ่นหากินของมันแต่ลุงเชื่อว่าเป็นเสือหนอมมากกว่าเสือหนอมเลยลุงคุณโจรทวนคำช้าๆถูกแล้วมันเป็นจอมโจรที่สร้างชื่อเสียงอย่างรวดเร็วไอ้หนอมมีสมัครพรรคพวกมากดุร้ายทารุณที่สุดแม้กระทั่งลุงเองก็ต้องตกอยู่ในอำนาจของมันไอ้หนอมเพิ่งเริ่มเป็นเสือเมื่อสองสามเดือนนี่เองแต่ฆ่าคนตายมาร่วมยี่สิบคนแล้วชื่อเสียงของมันจึงไม่ยิ่งย่อนกว่าไอ้ดำเท่าไหร่นักแต่ไอ้ดำลุงได้ข่าวว่าไปหากินอยู่ทางเมืองกาญโน้น พอพูดจบชายชราก็ประคองขุนโจรให้ลุกขึ้น ไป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 บ้านลุงเถอะหลานลุงจะประคองเจ้าไปแข็งใจเดินไปราวครึ่งชั่วโมงเท่านั้นไหวไหมล่ะ พอไหวจ้ะลุงเออดีแล้วไปถึงบ้านลุงจะหายาใส่แผลให้คงไม่เป็นไรหรอกหลานชายแต่เขี้ยวเล็บไอ้ลายพาดก่อนจะทำให้เจ้าต้องเป็นไข้ไปสองสามวันไปอยู่กับลุงก่อนเถอะนะหายป่วยดีแล้วเจ้าจะไปไหนก็ไปจะเข้าเมืองก็เข้าไปลุงจะช่วยนำทางพาไปส่งแต่ต้องรักษาตัวให้หายเสียก่อน เสือดำรู้สึกเคารพรักนายพรานสูงอายุเป็นอย่างยิ่งแกประคองเขาพาเดินไปจากที่นั่น